จานออกเป็นซับเรียบร้อย ใส่เป็นตอนแบบนี้ครับ ส่วนผสมของผัก รอบนี้ต้องซิมแล้วก่อนครับ
อืม
มีเกิด แซ่บอาจารย์
อืม
พร้อมเสิร์ฟเลยครับ
อืม
ปาดเพชรเท่า สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ ทีมงานนาตะแบงพาเพลิน
คุยกัน
จานออดครับผมจานออดร้อย พามาเห็ดไก่ใต้น้ำครับวันนี้เมนูไก่เถ่าใต้น้ำเบอร์ไก่อีพอ
ใกล้ไปจานเลย
ไก่เถ่าใต้น้ำครับ คั่วเรียบร้อยครับไก่บ้านเท่านี่แหละกำลังซับตอนครับ
โอ้โหใหญ่แห้ง
ตอนนี้ก็เห็ดตอนซับตอนหน่อยๆแล้วก่อน เดี๋ยวปล่อยจานออดซับตอนครับไปเอาตะไคร้ครับคาใบมะกรูดก่อนจะข้าว นี่ครับซับตอนแบบนี้นะครับ จานออกเป็น ซับเรียบร้อย ใส่เป็นตอนแบบนี้ครับ ส่วนผสมของผัก เข้าห้องผักบ่เคย
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
เครื่องปรุงกะ มี
เฮ้ยเครื่องปรุงมั้ยนะเฮ้ย
โมเมนต์เครื่องปรุง <laughs> ส่วนผสมกับสิมี นี่ครับพริกไทยครับ แล้วก็หอมแดงครับนี่ ใบมะกรูด กระเทียมครับ
คือเฮีย
ไอ พริกแห้ง หอมชีครับ หอมปอมบานเฮาเลยครับรากหอมชี ตะไคร้ครับนี่ ตะไคร้นี่ย่างละหั่นท่าละล่างอยู่ แล้วก็ข่าครับนี่ครับส่วนผสม เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสเกลือนอกจากเนาะ
นั่น
ผงชูรสเกลือครับผมโอเคครับติดตามมึงครับ หลังจากที่เป็นคนดังแล้วครับ
อันนี้
จานออดเป็นคนดังแล้ว
ก่อไฟเรียบร้อยพี่น้อง
ไปเรียบร้อยครับ
แต่นี้
เข้าสู่การ
จานติดไว้สิไปตามเครื่องปรุงไว้
ตำเครื่องครับ
ตามเครื่องซะก่อนใส่เพียงก่อนจานใส่เพียงก่อน
ต้องตำพริกให้ให้แตกสักก่อนครับพริกให้แหลกสักก่อน
ตามพริกเลยซะก่อนเนาะ
พริกสดครับผม เครื่องปรุงวันนี้ก็มีพริกสดเอ้ยพริกดิบ เครื่องปรุง
หืม พริกแห้งเว้ย
เอ้ยมีแห้ง มีข่ามีตะไคร้ มีหอมชีครับ
หอมสีมะกรูดเนาะ
ใบมะกรูด
มีหอมแดง
หอมแดง
กระเทียม
ตะเคียมแล้วก็พริกไทยครับผม
นิดหน่อย ไก่เม็ด
ครับผมตำแล้วครับ
เอาไปก่อน
ตำพริกให้มันแตกสักก่อนครับตำมันสิคันมันถึงน้ำแล้วมันสิตำบ่ได้ ฮะ
เอาเลี้ยงใส่ไป
เอาหอมซี่ใส่ก่อนครับ
หอมสีใส่ไป
หอมซี่ใส่ก่อน
ใส่หมดทั้งเงาทั้ง
ทั้งเงาทั้งใบครับ
ใบหมดใส่หมดเลย
เอเวิร์ดครับใส่เลย
ใส่เลย
<laughs> ใส่ตะไคร้ครับ
ตะไคร้อย่าง
ยองมาที่ละอย่าง หอมแดงครับ
หอมแดงหอมแดงครับผม
พร้อมกันครับตะไคร้เลย
กระเทียมกระเทียมเลย
กระเทียมเลย <laughs> เอาไปทั่วเลย เรียบร้อยครับอันนี้ใบมะกรูดนี่คั่นน้ำเนื้อครับ
อืมชอบใส่ทีหลังเนาะ
ใบมะกรูดทาคั่นทำทาทาคั่นพร้อมเนื้อไก่ครับ
ใส่ทีหลังเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวครับไปเอาที่เด็ดก่อน
ยังเราที่เด็ดเนาะ
ครับ
นะพี่น้อง ประเด็ด เจ๊เจ๊เครื่องปรุงโคเล่โคเล่กันได้ปะเนี่ย
เออเขาสู่หมวดเครื่องปรุงครับสิมีน้ำปลาแดกครับ
น้ำปลาแดก
มีผงนัว
ใส่ลายบะยันปลาแดกนะ
น้ำปลาแดกใส่พอประมาณครับอย่าใส่หลาย มีผงชูรสครับ
ผงชูรสใส่ลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยมีเกลือพร้อม
มี มีเกลือครับ กะใส่จักหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอเลยครับ
ใส่ลายนะจ๊ะเนาะ
อืมใส่พอ
อ่า โอ้มันโดนรสรสชาติ
อ่ะนะ ดูรสชาติปลาแดก อะไรจักหน่อยเนาะ
นิดหน่อย
นี่ครับ บาดนี้ก็เป็น
ผงนัวผงนัวผงนัว
ผงชูรส ใส่ตามจำนวนไก่เลยครับ
ใส่หน่อยใส่หน่อยอาจารย์เนาะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พออาจารย์
พอพอพอ เกลือจังหน่อยนะอาจารย์เนาะ
เกลือครับ
อ่า
เดี๋ยวค่อยปรุงรสไปอีกครับเพราะว่า ในระหว่างที่น้ำสามน้ำสองต่อน้ำสามนี่เฮาสิซิมเบิ่งก่อนครับ ซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ สามารถปรุงรสตามใจชอบได้ เอาเครื่องลงครับวันนี้
เครื่องลงห้องโอ้
นี่ครับเครื่องนี่หอมที่เด็ดครับเครื่องเฮานี่
เครื่องสุดยอดเครื่องห้อง ทีเด็ดห้อง จักใส่ยังเนี่ยลืมหมดเลย
<laughs> เบิดแล้ว
มันเดี๋ยวมันเดี๋ยว
นี่ครับ อืม สุดยอดเลย หอมขึ้นทันทีทันทันพร้อมได้วันนี้
อืม หอมเลย
หมดหนึ่งเข้าวันนี้
ชิมมึงดูจานชิมมึงดู
<laughs> ถาชิมถาชิมลามสาม
มาพี่น้องวันนี้ ชิมอาจารย์
บ่
เสียลงหมอเลยครับพี่น้อง
มาหมดหนึ่งเข้าจาน
เอานะพี่น้องวันนี้
ไก่ลงหม้อครับบัดนี้
เอาไก่ลงหมอทุกวันมาเลย โอ้
อืม
โอเคจัง
ไก่เฮาอยากหยาบจักหน่อยเฮาก็เพิ่มเวลาครับ
คือมาแล้วเอาสักหน่อยเนาะ
น้ำแรก น้ำแรกสามสิบนาทีน้ำสองสิบห้านาทีน้ำสามอาจสิเป็นสิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็ได้ครับผมแต่แต่ว่าไก่เฮาอ่อนเฮาอันนั้นครับตัวนี้ไก่อยากแก่จักหน่อยก็เลยต้อง เพิ่มเวลาจักหน่อยครับย่านเพิ่น
แต่ห้องเนี่ย
ตึงจักหน่อย
ห้องเนี่ย
อยากหยาบผ่านประสบการณ์หลายเลย
น้ำแหลกหาที่อาจารย์
<laughs> น้ำแรกครับน้ำสองในทนเนาะอาจารย์
น้ำสอง สามสิบนาทีจักหน่อย
น้ำสองทนน้ำสามอย่างบอยเนี่ย
สามสิบ โอ้ยบ่หลงห่วงน้ำสามนี่
อ่ะนี่ครับข้างเลยครับบ่ต้องใส่น้ำครับ นี่ครับ
โอ้
แล้วก็นี่ครับ
เดี๋ยวน้ำเรียบร้อย
น้ำใส่พอประมาณครับ ปิดเลยครับ
เดี๋ยวเลยครับพอดีแจบมาจับจับนะ
เป็นในฐานหอติดยัง
โอ้ที่จานเรียบร้อยพูดเลย
ติด ในการอาจารย์เนาะ
โอ้
เจ็ดสามสี่นาทีครับ
ฐานรุนเลยพี่น้องเลย
รอติดตามครับผม
ครับผม
ครบครึ่งชั่วโมงนะครับสามสิบนาทีนะครับเปลี่ยนน้ำครับ ขอด้วยนะ รอบนี้ใส่ใบประกูดเลยครับ ทน ตั้งน้ำครับ รอบนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีครับ น้ำที่สองเลยครับ ครบเวลาแล้ว ยี่สิบนาที รอบนี้ต้องซิมแล้วก่อนครับ ต้องปรุงรสครับ ปรุงรสให้มันเสร็จเสร็จ ใส่หอมครับรอบสุดท้ายเลยครับ ใส่หอมปรุงรสเรียบร้อยครับ รอบสุดท้ายครับ รอบนี้เอาจะสิบสิบห้านาทีก็ได้ครับ ปรุงเลยครับ
อืม
เดี๋ยวเชฟออสซิมเบิ่ง
อืม
มีเกิด แซ่บอาจารย์
อืม
พร้อมเสิร์ฟเลยครับสิ
อืม
อืมครับ
อืม
เรียบร้อยครับที่ว่าประสบผลสำเร็จ ว่าแซ่บว่าสั่น
จะบอกหน่อยได้ไหม
อืมซิมตับเดี๋ยวอาจารย์
ไหน
เป็นตับอะไรเนี่ย
เนื้อจะเนื้อเลย
อืม
ไม่ได้ very good
Good พร้อมเสิร์ฟครับ โอ้จะได้ขูดหมอ
อืมสุดยอดจัน
โอ้โหครับสุดยอดครับ
ไปพร้อมเสิร์ฟ
ไปเอา ครับ มื้อนี้
น้ำใช่ไหม
ทีมงานนาตะแบงพาเพลิน เรียบร้อยแล้วครับ ไก่ใต้น้ำครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับเพจไทยอีสานลงมวล นาตะแบงพาเพลินครับมื้อนี้ ผมกับจานออด
ไปจวดเลย
สำบายดีครับรอติดตามติดหน้าครับผมสวัสดีครับ